รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติแถลงหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ว่าคณะกรรมการได้มีการพิจารณาสี่เรื่องได้แก่คณะกรรมการโรคติดต่อเห็นชอบให้มีการฉีดวัคซีนสลับชนิดโดยเข็มที่หนึ่งเป็นซิโนแวคและเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์เพื่อประสิทธิภาพป้องกันเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าให้เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น โดยโรงพยาบาลดำเนินการได้ทันทีเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ประชุมรับทราบการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือบูสเตอร์โดสสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าโดยให้เข็มสามห่างจากเข็มสองในระยะ สามถึงสี่ สัปดาห์ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนสองเข็มแรกเกินสี่สัปดาห์แล้วจึงให้กระตุ้นได้เลยวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันสูงและเร็วที่สุดต่อบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่เสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อจากการทำงานประจำในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งเชื้อสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์เป็นเดลต้านั้นมีความจำเป็นที่จะต้องบูสเตอร์โดสให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า และเพื่อให้เกิดความมั่นใจและปลอดภัยแก่บุคลากรได้ดูแลผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่ ส่วนบูสเตอร์โดสจะเป็นแอสตราเซเนกาเป็นหลักเนื่องจากมีข้อมูลวิชาการระบุว่าการให้วัคซีนคนละชนิดเป็นเข็มกระตุ้นมีผลดีต่อการสร้างภูมิคุ้มกันในบุคคลเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้น เห็นชอบแนวทางการใช้ชุดตรวจแอนติเจนโควิด สิบเก้า หรือ Antigen Test ในการตรวจเชื้อเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการตรวจหาเชื้อโรคโควิดซึ่งในสถานการณ์ที่มีการระบาดหลายพื้นที่จะได้ไม่ต้องรอคิวนานในการตรวจหาเชื้อโดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งใช้เวลานานโดยการนำใช้ตรวจแอนติเจนที่จะให้ประชาชนใช้ได้จะต้องผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ซึ่งปัจจุบันมี ยี่สิบสี่ รายโดยจะอนุญาตให้ตรวจในสถานพยาบาลที่รับรองมีมากกว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศเพื่อลดระยะเวลารอคอย และในเร็วๆนี้จะอนุญาตให้ตรวจได้เองที่บ้านเพื่อทราบผลที่เร็วและลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโดยกรมควบคุมโรคจะมอบหมายให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและกรุงเทพมหานครกำกับดำเนินงานตามแนวทางปฏิบัติ เห็นชอบแนวทางการแยกกักตัวที่บ้านและในที่ชุมชนสำหรับผู้ป่วยโควิดที่มีเงื่อนไขเหมาะสมในการแยกกักที่บ้านส่วนผู้ป่วยที่ยังไม่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้แต่ไม่มีอาการรุนแรงให้ใช้ Home Isolation หรือการแยกกักกันในชุมชน Communication Isolation เป็นการแยกกักในผู้ที่อยู่ในบ้านมีผู้คนจำนวนมากและในการแยกกักจะมีอุปกรณ์วัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดและมียา โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.จัดทำแนวทางแล้วและมีอาหารโดยสปสช.จะร่วมมือกับโรงพยาบาลที่เป็นเจ้าภาพในการดูแลผู้ป่วยจะให้การดูแลเต็มที่ นอกจากนี้ยังรับทราบแนวทางการดำเนินการหน่วยบริการปฐมภูมิ คลินิกชุมชนและสธในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกกว่า สองร้อย ทีม เพื่อไปดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวถึงบ้าน ทั้งผู้ป่วยทั้งกายและใจ หรือผู้ป่วยที่กลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว พร้อมทั้งนำชุดคัดกรอง Rapid Antigen Test ไปให้บริการถึงชุมชนถึงที่บ้านตัวเองแต่เรื่องที่ยังต้องปฏิบัติคือการดูแลป้องกันโรค สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ ไม่รับประทานอาหารร่วมกันทั้งในบ้านและนอกบ้าน ลดการเดินทางตามแนวทางที่สบคกำหนดไว้ ซึ่งมั่นใจว่าจากมาตรการและความร่วมมือร่วมใจของประชาชนทุกคนจะลดจำนวนผู้ป่วยโควิดได้